นะครับ ขบวนสองห้าเจ็ดนับมาในเวลาสิบโมงสามสิบสี่นาทีนะครับต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ อ่าเดี๋ยวชนนี่ครับเดี๋ยวชนอีกเดี๋ยวชนอีก เฉียวเลยอ๋อ รถยังจะมีบางคันนะวิ่งฝ่าไป รถมาแล้วโอ้โห นี่นี่นี่ อุ้ยไม่ได้รู้อะไร กระแทกสักพักเลยอันตรายเหลือเกิน รถ
อายเลยรีบหนีไปเลย
เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีนะกระบะคันเมื่อกี้
อย่างหนึ่ง
อัสตอมนับสี่หนึ่งสี่เจ็ด
สี่เจ็ด สี่หนึ่งสี่เจ็ด
สี่หนึ่งสี่ ไปหนึ่งทีนับโอ้โหวีด
ตกใจเลย
บังไปหนึ่งทีนะ
เอานาฬิกา
หมายังอยู่นะยังนอนตายอยู่ ไม่รู้ว่าใครไปทิ้งนะจะตามด้วยรถช่วยเด็บดีเปล่าช่วย สี่เป็นห้าเสียนะจอดที่สถานีการ เดี๋ยวช่วยครับอีกทีหนึ่ง